สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ กับโครงการรนารมณ์ The Colors นะคะ ซึ่งที่นี่เดินทางสะดวกค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับถนนเส้นหลักนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามีสิ่งรายล้อมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการนะคะ อาทิเช่น สถานีตำรวจค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนปลวกแดงพิทยาคมด้วย รวมไปถึงแล้วนะคะ ก็ยังมีทั้งร้านค้าร้านสะดวกซื้ออีกมากมายค่ะ มีซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะ รวมถึงในโครงการเนี่ยก็ยังมีระบบเข้าออกค่ะ โดยคีย์การ์ดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ ถนนโครงการก็กว้างขวางค่ะ และนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีส่วนกลางนะคะ ที่เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ให้ลูกบ้านเนี่ยได้ใช้บริการกันอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเรามาอยู่บริเวณตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ แปดแปดแปดทับเก้าสิบห้า ค่ะ เป็นบ้านแฝดหนึ่งชั้นนะคะ ขนาดพื้นที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดสี่ ตารางวาค่ะ ด้านหน้าตัวบ้านจอดรถได้หนึ่งคัน มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ ด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอเจอกับห้องโถงค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาค่ะ ชั้นวางของนะคะ ชั้นวางทีวีต่างๆค่ะ เดินลึกเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็ยังพอมีบริเวณค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางนะคะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารในโซนนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับห้องน้ำค่ะ จะอยู่บริเวณโซนด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ และสำหรับด้านหลังของตัวบ้านหลังนี้ค่ะ มีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการทำพื้นค่ะ แล้วก็ทำหลังคาไว้แล้วด้วยนะคะ รวมถึงค่ะจะมีเคาน์เตอร์บางส่วนนะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานให้แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำนะคะ เป็นโซนครัวหรือว่าพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ พามาชมห้องนอนแรกนะคะ นั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะก็มีขนาดใหญ่ค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางได้เลย เป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ อาทิเช่น เตียงนอนขนาด หก ฟุตค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง และสำหรับห้องนี้นะคะ ก็จะมีประตูบานเลื่อนเนี่ยเป็นขนาดใหญ่เลยค่ะ สามารถรับแสงธรรมชาติและลมได้เป็นอย่างดีค่ะ อีกหนึ่งห้องนะคะจะอยู่โซนบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ซึ่งมีขนาดที่ใกล้เคียงกับห้องแรกเลยนะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะคุณผู้ชมอาจจะจัดทำค่ะเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้ หรือว่าอาจจะดัดแปลงนะคะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆค่ะ อาทิเช่น ห้องแต่งตัว ห้องอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าห้องพระได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านรนารมณ์ The Colors เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลปลวกแดง จากนั้นขับตรงตามทาง หนึ่ง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management และตอนนี้ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ กับแจมอยากมีบ้านค่ะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ